นอกจาก Mitsubishi ASX ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ก็จะนำ Renault Captur มาแปะตราเป็นของตัวเอง ล่าสุด Mitsubishi Colt ที่จะมาแทน Mirage ของยุโรป ก็จะใช้วิธีการเดียวกัน มาดูกันว่ารถนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากงานดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยหลายคนงงว่าแล้วมันต่างกับ Renault Clio ตรงไหนคำตอบอยู่ที่ทั้งแผงเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าที่จะมาเป็นแบบ LED ที่จะทำเส้นไฟตัดหมอกกับไฟ Daytime Running Light ต่อเนื่องกัน อันนี้ใช้ร่วมกัน แต่ประเด็นอยู่ที่กันชนหน้าเขาดีไซน์มาใหม่หมดให้ดูโฉบเฉี่ยวแล้วก็ดูลงตัวกันนิดนึงเพราะกับกระจังหน้าแบบ Dynamic Shield แต่ว่า Dynamic Shield มันก็สไตล์ของ Renault ที่แปะตามมิซูนะก็คือว่าไม่ได้ลากแบบเป็นของตัวเองเหมือนกับเพียงแต่ว่ามันจะไปลงที่กระจังหน้าแทนซึ่งบอกเลยว่า Dynamic Shield เวอร์ชันนี้อาจจะดูประหลาดไปเสียหน่อย ไม่ต้องอื่นไกลครับ ขนาดโลโก้มิซูเอง ยังแปะโลโก้ชนิดที่ว่าดูไม่ออกเลยเนาะว่าเป็นของเรอโนเนี่ยอะไรประมาณนี้ ซึ่งจะทำให้ตัวรถนั้นดูมีเอกลักษณ์ไปอีกทางหนึ่งส่วนเส้นสายในกระจกก็จะมีการลูดลมตามสไตล์ของรถแฮชแบ็กของฝั่งทางยุโรปโดยเฉพาะและกระจกมองข้างตกแต่งด้วยสีดำเงาเช่นเดียวกับคิ้วกันกระแทกบริเวณชายล่างซึ่งณเวลานี้ยังมีอยู่สำหรับด้านหลังนั้นแน่นอนว่าในเมื่อแปะโลโก้3ห่วงไม่ได้ ก็เลยแปะคำว่า Mitsubishi อย่างที่เห็นนี้เลย มันก็ออกแนวออฟโรดดีเหมือนกันนะครับเพราะกับไฟท้าย LED ที่จะมีความปราดเปรียวในแบบของเขาส่วนกันชนหลังแน่นอนก็จะทำช่องดักลมซ้ายขวามาให้พร้อมกับตกแต่งแถบสีเงินเพื่อความสวยงามเรียกได้เลยว่าเป็นคูเป้แฮชแบ็กสไตล์ยุโรปอย่างแท้จริง ไม่จริงได้ไงครับ มันก็คือเรอโนทั้งคันนี่นะสำหรับภายในห้องโดยสารนั้นแน่นอนว่ายังคงดีไซน์เดิม ซึ่งจะเล่ารายละเอียดดังนี้ก็คือว่าเป็นสีดำล้วนแล้วก็จะมีการตกแต่งด้วยแถบสีเงิน พร้อมกับตกแต่งด้วยขอบสีแดงบริเวณตรงกลางอีกเล็กน้อย ส่วนจอตรงกลางนั้นก็จะเป็นแบบสัมผัสขนาด 9.3 นิ้วในรุ่นท็อปกับ 7 นิ้วในรุ่นรองลงมา ซึ่งจะทำให้ตัวรถนั้นดูไฮเทคมากขึ้น เพราะกับ Air Auto ที่จะมาเป็นแบบ 3 จอเลย นอกจากนี้ยังรองรับการชาร์จแบตทั้งแบบเสียบสายที่จะมี USB port มาให้ 2 จุด กับแบบไร้สายที่จะวางปุ๊บชาร์จได้เลย ส่วนเกียร์ออโต้นั้นแน่นอนว่าก็จะมีการหุ้มถุงเกียร์เพื่อให้ดูดียิ่งขึ้นสำหรับมาตรวัดก็จะมีจอขนาด 10 นิ้วที่จะมีกราฟิกอลังการ พร้อมกับพวงมาลัยที่จะมีปุ่มควบคุมที่แอบซับซ้อนนิดนึง ซึ่งปุ่มทางซ้ายจะเป็นระบบควบคุมความปลอดภัย และทางขวาสำหรับเครื่องเสียงโดยเฉพาะ พร้อมแปะโลโก้มิซูที่ว่าไม่เคยเห็นมิซูแปะโลโก้แบบวงกลมที่ทำตลาดนอกญี่ปุ่นมาก่อน อันนี้ครับคือรุ่นแรก ส่วนเบาะนั่งนั้นแน่นอนว่าอาจจะตามสไตล์ของ Compact Hatchback ทั่วไปก็คือว่าเป็นเบาะผ้าที่สามารถปรับสูงต่ำได้แค่นั้นเลยส่วนระบบความปลอดภัยแน่นอนนะครับว่า Renault Style นั้นให้มาแบบไม่มีกั๊กไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control สามารถเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติได้ ป้องกันการเป๋ด้วยเสียงเตือนและระบบช่วยให้รถนั้นอยู่ในเลนรวมถึงไฟสูงสามารถเปิดปิดอัตโนมัติ แล้วก็อ่านป้ายจราจรได้ พร้อมกับระบบเตือนมุมอับด้านข้างและขณะถอยหลังถือว่ามาตรฐานของ ADAS เป็นยังไง รุ่นนี้ก็จะมีมาให้ไม่มีขาดเลย เครื่องยนต์ยกมาจาก Renault Clio 3 สไตล์เลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.0 ลิตรธรรมดากำลังอยู่ที่ 67 แรงม้า แรงบิด 95 นิวตันเมตร พ่วงกับเกียร์ธรรมดา 5 จังหวะ ถ้าอยากแรงขึ้นมาหน่อยก็เพิ่มเป็นเทอร์โบ 1.0 ลิตรเหมือนกันกำลังอยู่ที่ 90 แรงม้า แรงบิด 160 นิวตันเมตร เกียร์ธรรมดาเพิ่มเป็น 6 จังหวะ ส่วนเครื่องยนต์เบนซินไฮบริดนั้นก็จะมีขนาด 1.6 ลิตรกำลังอยู่ที่ 141 แรงม้า ส่วนแรงบิดนั้นต้องแยกกันก่อนว่าเครื่องยนต์อยู่ที่ 148 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 205 นิวตันเมตร แต่กำลังแรงม้าที่ว่าก็คือกำลังรวมนะลืมพูดไป แถมยังเป็นเรโนรุ่นเดียวที่จะมีเกียร์ออโต้ให้เลือกเท่านั้น ส่วนระบบขับเคลื่อนแน่นอนครับล้อหน้าตามสูตร ยังไงก็ตามตัวรถก็นั้นก็สร้างบนพื้นฐาน CMF B Platform แบบเดียวกับที่จะมาพร้อมกับช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังก็จะเป็นแบบ Torsion Beam พร้อมกับดิสเบรก4ล้อและพวงมาลัย Power ไฟฟ้าสำหรับตัวรถเองก็จะประกอบที่โรงงานในตุรกีเดือนกันยายน ส่วนกำหนดการจำหน่ายจริงๆนั้นจะอยู่ในช่วงของไตรมาส 4 แต่จะเป็นตอนไหนนั้นค่อยมาดูกันในภายหลังครับ และบอกเลยว่านี่คือฝั่งยุโรปเท่านั้นที่จะได้มิราจโฉมใหม่ที่ใช้บนพื้นฐานเรโนส่วนประเทศไทยนั้นยังคงขายต่อไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าจะหยุดขายหรือว่าจะมีรุ่นใหม่เมื่อไหร่นั้น ยังไม่ทราบแน่ชัด
Learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart. But picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back, 'cause damn, I was.